ก็แอฟก็ว่าค่อนข้างเร็วนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็ ก็ตัวใหญ่แล้ว ตอนนี้แอฟอุ้มก็หนักมากแล้วอะค่ะ บางทีอุ้มนานๆก็ปวดหลัง แต่ก็ ก็อย่างอื่นก็ ก็เริ่มอ้อแอ้ เราเริ่มแบบพยายามจะพูดค่ะ
คุณพ่อนี่เรียกว่ารีบกลับบ้านเร็วมาดูลูกเลยไหมคะ
อ๋อ แน่นอนค่ะ เมื่อก่อนเลิกงาน ห้าโมง เดี๋ยวนี้คือ ห้าโมงถึงบ้าน <chuckles> ส่วนใหญ่ช่วยเล่นค่ะ แต่ว่าก็จะช่วยสลับเวลาที่แบบบางทีที่เราเหนื่อย เราง่วงจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กานต์ก็จะช่วยค่ะ น้องใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้นี่โทรศัพท์มานี่คือถามติดต่อคุณลูกหรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ อ๋อ ตกลงคุณแม่เป็นตัวแถม แต่ว่าทุกอย่างก็ ก็ ก็ค่อนข้างหลายที่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูเป็นงานๆนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง คือต้องไม่เจอไฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือแอฟก็ค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าน้องยังเล็กค่ะ
แล้วเรื่องงานละครล่ะคะ
งานละครพี่แอฟ
เออพี่แอฟ
อ๋อ งานละครก็คงต้อง
หลายคนคิดถึง
อ๋อ คิดถึงเช่นกันค่ะ ตอนนี้ดูคนอื่นเล่นก็คิดถึง คิดถึงบรรยากาศกองถ่าย คิดถึงผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคงต้องอีกสักพักหนึ่งค่ะ ก็คงยังค่ะ เพราะว่าแอฟก็ยังคุยกับทางช่องตลอด คุยกับอาจิ๋ม มยุรฉัตร เอ่อ หรือว่าคุณสมรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เพิ่งเจอกันไป เขาก็รู้สถานการณ์เราตลอดอะค่ะ ว่าเราทำอะไรอยู่ พร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเวลาอีกสักพักนึงแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ